ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับพ่อใหญ่ธีเนาะนะครับมื้อนี้โค้งสุดท้ายนะครับวันที่15แล้ว นะครับแอดได้เดินทางนะครับพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาพระธุดงค์ตาทิพย์เนาะนะครับซึ่ง เป็นโค้งสุดท้ายนะครับหลายคนก็ถามหาเนาะนะครับเอานะครับยังไงก็ ถือเป็นโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับก็ เลขพระธุดงค์ตาทิพย์นี่แอดลงมา3คลิป นะครับท่านผู้ชม แอดลงมานี่3คลิปแล้วนะครับ ก็ เป็นคลิปแรกนี่จะเป็น465 495เนาะนะครับ46 45 65นะครับแล้วก็95นะครับเพราะว่าไอ้ที่ว่ามันเบิ่งแล้วมันหลายโตเพราะว่าแอด ระวัง6กับ9เนาะนะครับเพราะว่า6กับ9นี่ มาขาหลายงวดแล้วเนาะนะครับเอาให้เบิ่งนะครับตัวเลขของคลิปแรกแม่นบ่เฮ้ยแอดจำ ถือบ่ นะครับแล้วก็16เด้อนะครับ ระวัง1กับ6มันบ่แม่นระวัง9กับ6นะครับ16ก็19นะครับ คลิปที่2นี่นะครับท่านผู้ชมคลิปที่2ก็เป็น62แล้วก็42นะครับ62แล้วก็42เนาะนะครับ เพราะว่าระวัง6นำแน่นะครับ92นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับส่วนคลิปล่าสุดนะครับที่แอดลงไป นะครับ ก็เป็น301กับ79เนาะนะครับก็บ่ฮู้ว่าพระอาจารย์มื้อนี้เพิ่นสิเปลี่ยนตัวเลขใดนะครับเอานะครับก่อนสิเอาไปหาเพิ่นนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมให้กำลังใจผม พ่อใหญ่ธีนำแน่เด้อนะครับกดไลค์กดแชร์แอดนำแน่นะครับ เดินทางก็มาติดตะเข็บชายแดนไกลพอสมควรเนาะนะครับไปนะครับ ไปหาพระอาจารย์พร้อมๆกันไปครับผม ครับผมนมัสการครับพระอาจารย์ โค้งสุดท้ายมื้อนี้วันที่15แล้ว เป็นจังไดเนาะตัวเลข
เจริญพร กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่จริงโค้งสุดท้ายโค้งแล้วโค้งอีก
ครับผม
โค้งบ่เป็นหยังดอกก็คิดฮอดถึงกันและกันบ่าวที่ก็คิดฮอดพระธุดงค์ตาทิพย์สิเปลี่ยนอีกบ่น้อ
ใจวีใจว่อนอยู่ได้
ทางพระธุดงค์ตาทิพย์ก็ตอนนี้ก็รับโทรศัพท์ หลายโพดมันก็เลยอยากลง ให้บ่าวที่ได้ลงให้โยมได้เบิ่งทั่วถึงกัน
ครับ
ได้คุยกัน หาแนวทางว่ามันมีการเคลื่อนไหวจังไดเนี่ยก็สิได้ กล่าวในทางช่องเลยเนาะ
ครับมันสิได้ทื่อเดียวเนาะบ่ต้อง
แม่น บางเทื่อก็ยังสงสัยถามแล้วถามอีกเฮาก็รับ
ครับ
สายบ่หวาดบ่ไหว
ครับผม
บางถึงก็คิดว่าสงสารโยมเพื่อได้คุยโดยตรงบัดนี้ มันบ่แม่นแล้วบัดนี้แทบบ่มีเวลาว่า เอาฉะนั้นก็อนุโมทนาสาธุกับท่านทั้งหลายเด้อที่ได้ตั้งใจ สมาทานศีลที่พระธุดงค์ตาทิพย์พาสมาทานศีลไปแล้วก็ เบิ่งคลิป นั่นล่ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็คงสิบ่ได้พาสมาทานศีลดอก บางท่านก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีกหลายรอบ
ครับผม
บางคนก็เบิ่ง10รอบก็มีเด้เบาที่
โอ้ขอบพระคุณหลายๆครับ
10รอบก็มีหลายกว่านั้นก็มี
อืม อืม
เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งคลิปเก่าๆนั่นล่ะ
<laughs>
เอาฉะนั้นก็ มื้อนี้ก็ อยากสิมาเล่าเรื่องปริศนาตัวนั้นนำน่ะนะ
อืม
ว่าเป็นหยังที่ถอดจิตไปแล้ว เทวดา เพิ่นจังว่าให้สมาทานศีลก่อนสมาทานศีลหาก่อน
ครับ
จังสิ ได้3โต
อืม
เลขที่เพิ่นให้มานั่น301
ครับ
บัดนี้เฮาก็มาคิดพิจารณาว่ามันสิมีปัญหาปะปนอยู่ในหันบ่คำว่าศีลหาเป็นหยัง เพราะว่า
อืม
เฮามาแสวง โชคหาแนวทางทางช่องเพิ่นหาแนวทาง ปกติมาก็มีแต่เว้าเรื่องฝันเรื่องหยังไปแม่นบ่
ครับผม
แต่บังเอิญมื้อนั้นจังได๋ได้พาสมาทานศีลหาเทวดาเพิ่นว่าอยากถือ3โตให้สมาทานศีลหาแม่นบ่
อืม
เฮาก็เลยมาคิดว่ามันน่าสิมีเลขหาเข้ามาปนนั่นนะ
อืม
เข้าใจอยู่บ่
ครับผม
ลองเพิ่มไอ้305ไปนำเบิ่งมันยังข้องใจหมู่นี้นะ
อืม ยังของใจจาก301เอามาเป็น อีกเม็ดหนึ่งก็คือ305ว่าซั่นเถาะ
คำว่าศีลห้านั่นนะ
อ๋อ ศีลห้าอ๋อ
อยากจะเพิ่มตัวนี้ไปให้ท่านทั้งหลาย ได้ พิจารณาเบิ่งว่า คันว่ามันบ่เกี่ยวข้องโยมกับพิจารณาเอาเองบ่ต้อง
อืม
ว่าหลายโต
ครับ
จังซั่นจังซี่แต่ว่า ย่านมันออกมาแล้วเจ้าก็สิว่าหลงสั่นสินะ
อืม
พระธุดงค์ตาทิพย์ก็ว่ามันสิมีปัญหาปะปนบ่
ครับ
เอาว่าเอาศีลหาสมาทานศีลหาไปนำจังสิได้3โตหรือมันสิไปอยู่ใน3โตนั่นบ่
อ๋อครับผม
แม่นบ่
ครับ ก็เลยสงสัยว่า มื้อนั้นสมาทานศีลแล้ว นอกจาก301มันจะเป็น305บ่จังซี่บ่พระอาจารย์ว่า
แม่น
อ๋อสงสัยอยู่ อ่า
ก็ บ่มีหยังหลายยังมีสงสัยอยู่ซ้ำนี่แล้วก็ไอ้ 79ก็ปกติเนาะมันหลายคลิปแล้ว79นี่
อืม ครับ 79
2 3 3คลิปแล้วก็ย
สามคลิปั
งปกติอยู่เนาะ
29 79นี่บ่ทันเปลี่ยนเนาะพระอาจารย์
บ่ยังอยู่นิ่งคือเก่าเด้อ 79ที่มาเพิ่มมื้อนี้แค่บ่ได้เปลี่ยนเลขแต่ว่าสงสัยในคลิปที่ว่าเพิ่นให้สมาทาน
ยังอยู่คือเก่า อืม
ศีลห้านำจังสิได้สามโตคำเว้าตัวนี้มันก็เลย
ติดใจอยู่
ติดใจอยู่
<laughs>
ก็เลยอยาก ให้ได้ท่านทั้งหลายได้พิจารณากับ305ไปนำ
อืม
เนาะคุณโยมเนาะคงสิบ่ว่าหลายโตดอกเนาะ
อืม ครับผม
ก็อวยพรให้ท่านทั้งหลายนั่นล่ะนะได้มีโชคแล้วก็เบิดหนี้เบิดสินกันได้นี่
ครับ
พิจารณาใส่เบิ่ง
ไอ้สองโตเนี่ยก็ตัดเล่นน้ำแน่เนาะพระอาจารย์เนาะ31 30จังสี่เนาะหรือตัดให้เพิ่นบ่พระอาจารย์
แม่น สามบ่น่าจะหลักร้อยนะ สามนี่มาหลักร้อย
สามนี่มาหลักร้อย
คันตัดก็ตัดตัวนี้มันเป็นเลขเก่านะ
05
05น่าจะ
ผมย่านที่30แล้ว
30 30บ่มา
ไอ้มันแนมบ่เห็นเลยพระอาจารย์
คันสิมาตัดแบบนั้นบ่คันมาก็มาพี่มันสิยิงจังสี่เลยสังเกตเบิ่ง
3 37 39ไปสั่นเลยบ่
มัน73จังสี่บ่39บ่ได้9กับ3บ่ได้คันมาประกบตัวนี้แล้วมันสิมา73 37ไปจังสี่คันมาจังสี่มาเลยมันคือมาจังสี่เลยมา305แล้วก็79 301 79 9มันลอยตัวอยู่พี่ละ
ครับ อ๋อ
ตามน้ำหนักที่เคยได้นิมิตเกี่ยวกับขึ้นไปเอาเลขเนี่ยมันจะมาจังสี่เลย
ครับ
จังสี่เปลี่ยนมันสลับมงนี้นี่ตัวข้างหน้านี่
อืม
คือ
เอาสามมาเป็นหลักร้อยเป็น379บ่ได้บ่
แต่บ่ได้เฮาสิดึงไปล่างแล้ว
อ๋ออ๋อบังคับให้ไปล่าง
บังคับ โดยพลัง
อื
จิตของเฮา79ให้เป็นล่างแล้วก็เอาบนมานี่ที่เพิ่นให้มาเฮาก็เลยได้มา301จังซี่แต่ให้สมาทานศีลห้าจังสิได้ครบ3ตัว
ม อืม ครับ
เฮาก็เลยยังเอะใจว่าก็เลยเอามาเป็น
อื
เพิ่มอีกสัก
ม
หางหนึ่งเป็น305ศีลห้ามาประกบนำจังสิได้3ตัวนะ
ครับผม อืม
ตามที่
อืมก็บ่ได้เปลี่ยนหยังหลายเนาะ
แม่น
เปลี่ยนจากหนึ่งมาเพิ่มไอ้เป็นห้าเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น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 
ครับผม
อ่ะ
อันนี้ก็เป็น
ทำ
งวดวันที่16เนาะนะครับ
วันที่16
ครับแต่ตัวอื่นยังอยู่เหมือนเดิมแล้วตัวพวกเก่าๆนี่พระอาจารย์
โตเก่าเก่า
ผู้ลังคนก็ว่าลงทุนไปแล้วเด้พระอาจารย์เลยว่าซั่น
โตเก่าเก่าตัวนั้นบ่ได้ฝันแค่คำนึงถึงเลขเก่าซื่อๆได้โต42กับ62บ่
42กับ62ครับผมเอานะครับเอาให้พร ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยครับพระอาจารย์
อ่ะก็ อนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะที่ ได้ นำแนวทางของพระ ธุดงค์ตาทิพย์ไปบ่ว่าสิไปลงทางน้อย ทางลาว บางท่านก็มีโชคได้โทรมาแล้วก็โอนปัจจัย มานะ ก็อนุโมทนากับคุณแสนศรีสืบสอนนี่รู้สึกว่า สุมือเลยนะเพราะว่านาซีเกี่ยวกับน้อยนะว่า 79กับ16กับอย่างนี้ล่ะ
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นก็อนุโมทนากับ คณะ คณะแพทย์ทหารเด้อที่ได้ส่งกาแฟ เพราะว่าสิของใส่ไม้ซอยกับพระธุดงค์ตาทิพย์ก็อนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายนั่นละ
ครับ
ที่ได้ยินเสียงพระธุดงค์ตาทิพย์นี่ก็ขอให้วันที่ 16 สิงหานี่ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญได้โชคแล้วก็เบิดหนี้เบิดสิน ปรารถนาสิ่งใดที่ดีที่งามเป็นไปโดยชอบประกอบไปโดยธรรมแล้วขอให้ท่านทั้งหลาย เจริญรุ่งเรืองด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกท่านทุกคนเด้อเจริญธรรมสาธุ
สาธุสาธุสาธุครับผม